เฮ้ยทุกคนเห็นอะไรตรงนั้นไหมเห็นกล้องสีชมพูตรงนั้นไหมทุกคนนั่นคืออาหารเสริมที่บูมบอกว่าจะซื้อมาถ่ายคลิปตามสัญญาแล้วบูมก็ลืมถ่ายแล้วบูมก็ไปกองไว้ตรงนั้นว้าไปแล้วทุกคนดูดิ ฮัลโหลสวัสดีครับ เย้ทุกคนครับจะบอกว่าจำได้ไหมว่าบูมเคยสัญญาไว้ตั้งแต่ทำครีม Osene กับเพื่อนๆไปแล้วตอนปิดคลิปบูมพูดว่าเฮ้ยบูมไปเจออาหารเสริมตัวหนึ่งในเพจของเขาแล้วรู้สึกว่าของเขาอะน่าสนใจน่าสนุกบูมก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้ามีคนสนใจเยอะๆเดี๋ยวบูมจะไปหาซื้อมาถ้าบูมหาซื้อได้บูมจะมาทำคลิปรีวิวให้แล้วมันหาซื้อได้ที่ Watsons จะบอกว่าบูมซื้อมาแล้วแล้วบูมก็ไปตั้งรวมกับกล่องของที่แบบบูมจะได้คลิปหรือว่าของที่แบบบูมซื้อมาใช้ซื้อมาลองเนี่ยบูมจะซื้อของมาแล้วก็มากองกองกองไว้เยอะมากนี่ทุกคนกองไว้จนลืมจริงๆแล้วเมื่อกี้มานั่งเล่นอยู่แล้วหันไปมองมีอะไรที่ซื้อมาแล้วอยากลองแล้วยังไม่ได้ลองอ้าวมีตัวนี้ไง <laughs> คือประเด็นอะคือตั้งใจจะถ่ายคลิปด้วยไม่ใช่อะไรแล้วมันเป็นอาหารเสริมที่เราต้องกินแล้วมันต้องกินหลายวันทุกคนบุ๊กก็เลยแบบว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ถ่ายเก็บไว้ทำไมตั้งนานทุกคนน้องคือผลิตภัณฑ์ Osene เอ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  to anyone <laughs> เพื่อนั่นแหละทุกคนน้องคือผลิตภัณฑ์อาหารเสริม Osene เหมือนครีม Osene ที่เรารีวิวไปนะครับทุกคนแต่ตัวนี้เป็นอาหารเสริมที่บุ๊กบอกว่าน่าสนใจเพราะว่าคำเคมชูโรงของน้องไม่ได้แบบว่ากินแล้วผิวสวยกินแล้วผิวดีกินแล้วเปล่งปลั่งหรือกินแล้วออร่ากระจายกระจายเหมือนตัวอื่นเลยนี่เป็นครั้งแรกของการรีวิวอาหารเสริมที่รู้สึกว่าแปลกที่สุดแล้วคิดว่าแบบน่าจะมีประโยชน์มากๆสำหรับใครหลายๆคนเพราะบูมเองอะยังไม่เคยเห็นใครรีวิวอาหารเสริมเรื่องพวกนี้เลยคือบูมไม่เห็นเองนะไม่ใช่ไม่เคยมีใครรีวิวนะนึกออกปะก็คือเขาช่วยเรื่องกลิ่นกินแล้วกลิ่นจะหายกินแล้วกลิ่นจะดีกินแล้วหลีจะไม่เหม็น <laughs> คือน้องช่วยเรื่องกลิ่นทุกอย่างในร่างกายนะครับทุกคนเท่าที่บูมอ่านมาเนี่ยก่อนที่บูมจะไปซื้อเนี่ยแล้วเราก็เข้าไปแบบติดตามเพจของเขาแล้วเราก็ไปดูอาหารเสริมตัวนี้ของเขานะครับทุกคนราคาจริงๆอะทุกคนมันอยู่ที่890 บาทแต่ว่าตอนที่บูมไปซื้อมันมีโปรก็คือ558 บาทแต่บูมกลัวว่าระยะเวลาเห็นผลของเขาจริงๆอะกี่วันถึงจะเห็นผลนะครับทุกคนเพราะว่า1กล่องเขามี16แคปซูลบูมก็เลยซื้อมา2กล่องเลยนะครับทุกคน2กล่องเนี่ยมันเหลือแค่1,088 บาทคือมันลดแล้วลดอีกบูมก็เลยแบบอ่ะ2กล่องเลยก็ได้อย่างที่บอกว่าน้องเขาเคลมเรื่องกลิ่นใช่ไหมแล้วน้องเขาเคลมเรื่องกลิ่นทุกสรรพสิ่งในร่างกายเลยกลิ่นไม่พึงประสงค์ทุกอย่างที่อยู่ในร่างกายเราอะไม่ว่าจะเป็นแบบกลิ่นปากกลิ่นเหงื่อกลิ่นเต้าอย่างเงี้ยทุกคนกลิ่นจักแร้เนี่ยกลิ่นกายทั้งหมดหรือว่ากลิ่นตดและกลิ่นขี้กับกลิ่นเยี่ยวก็ได้ด้วยนะอันนี้อาจจะพูดตกไปแต่มันคือเรื่องจริงทุกคนเคยได้ยินป้าแบบเวลาเข้าห้องน้ำแล้วเข้าต่อเพื่อนอะแล้วเคยถามเพื่อนว่ามึงเป็นไรอะไส้เน่าเหรอ <laughs> นั่นแหละทุกคนมันคือประมาณนั้นแหละแล้วบางคนคือเยี่ยวฉุนมากนี่คือกลิ่นที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังแบบคร่าวๆแล้วกันว่าแบบประมาณนี้ทุกคนและตัวนี้นะครับทุกคนมีส่วนผสมของ FOS ที่ช่วยปรับสมดุลของลำไส้ให้ดูดซึมอาหารเสริมตัวนี้ได้ดียิ่งขึ้นและที่สำคัญเขายังมีส่วนผสมของกลูตาไทโอนกับวิตามินซีด้วยก็คือเราจะได้เรื่องผิวไปด้วยอะทุกคนและหลายคนจะงงว่าเฮ้ยแล้วมันจะดักจับยังไงหรือว่าช่วยเรื่องกลิ่นยังไงนะครับทุกคนอันนี้บูไปศึกษาอ่านข้อมูลมาเลยแบบเยอะมากๆกลไกของการทำงานของมันเนี่ยคือสารแทนนินที่อยู่ในสารสกัดของลูกพลับดิบจะเข้าไปดักจับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ในร่างกายเราทุกคนและขับออกมาในรูปแบบ น้ำเช่นแบบเหงื่อหรือปัสสาวะเป็นต้นแล้วจะบอกว่าสารทานินเนี่ยไม่ได้แปลกใหม่เลยทุกคนคือมันมีผสมอยู่ในชาหรือกาแฟที่เรากินกันทุกวันเนี่ยทุกคนมันก็เลยเป็นเรื่องปกติมากแต่ว่าทำไมกินชาหรือกาแฟมันไม่ช่วยดับกลิ่นตัวเราเพราะว่ามันมีในปริมาณน้อยมากๆประมาณนั้นแหละทุกคนและถ้าถามว่ากินทั้งหมดกี่วันถึงจะเห็นผลนั่นคือคำถามของบูมเหมือนกันทุกคนบูมก็เลยแบบซื้อมา2กล่องเพื่อเตรียมไว้เลยแต่จริงๆอ่ะบูมมารู้ที่หลังว่ามันขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวแล้วก็ขึ้นอยู่กับจำนวนกลิ่นของเราด้วยซึ่งตัวบูมเองอ่ะน้ำหนักแค่55แล้วก็เป็นคนที่แบบนึกไม่ออกเหมือนกันว่าตัวเองมีกลิ่นอะไรอ่ะแต่ถ้ากินฉี่อะไรเงี้ยทุกคนบูมมีแต่ถ้าเรื่องกลิ่นตัวทุกคนบูมเป็นคนไม่มีกลิ่นตัวอยู่แล้วบูมก็เลยไม่รู้ว่าบูมจะกินไปแล้วบูมจะได้อะไรนะครับทุกคนแต่บูมก็อยากลองอ่ะแต่ก็มีอย่างหนึ่งอ่ะที่บูมอ่ะชอบมากๆเลยก็คือบูมชอบกินอาหารที่มีกลิ่นฉุนพวกกระเทียมพวกหอมแดงพวกหอมใหญ่พวกอะไรเงี้ยชอบมากเดี๋ยวบูมจะแกะให้ดูนะครับทุกคนตั้งแต่บูมได้มาบูมจะไม่ได้แกะเลยตื่นเต้นมาก นี่แต่เดินอุ้ยเขามาเป็นซองตอนแรกบุ๊กเข้าใจว่าเขาจะใส่เป็นแผงเหมือนแผงยาทุกคนเฮ้ยดูดิอันนี้ดีมากสำหรับคนที่แบบว่าต้องพกไปกินนอกสถานที่อะไรเงี้ยหรือว่าแบบคนทำงานอะไรเงี้ยพกไปแค่วันละซองจบไหนๆก็ได้ไหนแล้วทุกคนข้างกล่องเขาไม่ได้บอกว่าให้ทานตอนไหนนะครับเช้ากลางวันหรือเย็นหรือก่อนนอนอะไรแต่ว่าเวลาที่ทานอาหารเสริมที่ดีที่สุดก็คือก่อนอาหารเช้าหรือก่อนนอนไปเลยนะครับทุกคนบูก็จะทานก่อนอาหารเช้าหรือก่อนนอนแล้วกันเนาะแต่วันนี้บูขอแกะให้ดูก่อนแกะกินตอนนี้เลยก่อนเพราะบูมเองก็อยากรู้ว่าข้างในเขาจะเป็นยังไงนะครับทุกคนแต่เท่าที่จับอ่ะก็คือน่าจะเป็นแคปซูลปกติอ่ะไปทุกคนน้องเป็นแคปซูลแบบเหมือนเม็ดเจลบอลแล้วกลิ่นหอมมากอยากให้ได้กินพอแกะมาเนี่ยกลิ่นคือกลิ่นหอมมากอ่ะทุกคนแต่เม็ดคือเล็กมากนะเล็กแบบดูดิเล็กแค่ประมาณแบบปลายนิ้วอ่ะกินเลย1เม็ด โอเคทุกคนนี่คือการกินอาหารเสริมไปแล้ววันที่1แล้วหลังจากนี้เราจะกินอีกทั้งหมด15วันใน1กล่องนะครับทุกคนโอเคไป ทุกคนวันนี้เราจะกิน Osene ตอนสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนหลังจากที่เรากินมาทั้งหมด15วันวันนี้คือวันที่16แล้วโอเคกิน เรทุกคนหมดแล้วเหลือแค่แบบกันชื้นอันสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวพูดจะมาสรุปให้ฟังนะครับทุกคนว่าบูกิน Osene มาทั้งหมด16วันเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนโอเคไป ทุกคนครับวันนี้บูกิน Osene ครบ16วันแล้วนะครับทุกคนจะบอกว่าบูกินไปแค่1กล่องเท่านั้นนะครับทุกคนมันมีเรื่องเล่าอยู่ก็คือกล่องนี้เป็นกล่องที่เรากินกันซึ่งบูมเก็บไว้ครบทุกซองเลยที่เรากินกันเนี่ยเห็นปะเนี่ยเหลือแต่ซองแล้วและเห็นกล่องข้างหลังนั้นไหมนั่นคือกล่องที่2ที่เราซื้อมาคู่กันจำได้ปะทำไมชอบถามว่าจำได้ปะคือทุกคนเพิ่งดูต้นคลิปอันนั้นกล่องที่2นะครับทุกคนแต่ว่าคุณโบ๊ทเขาเอาไปกินเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็คือนี่คือซากของเขานี่อันเนี้ยเขาเอาไปแกะกินแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าบูมกินไปได้ประมาณ10กว่าวันแล้วบูมก็แบบคอยถามคอยเช็คอาการตลอดว่าแบบเป็นยังไงบ้างดีไหมนู่นนี่นั่นไหมคือให้นางคอยแบบสังเกตการเราคอยให้นางดมคอยแบบ <laughs> กันนางตลอดเวลานางก็แบบว่าเฮ้ยยังไงขอกินบ้างได้ไหมมีอีกกล่องหนึ่งขอกินได้ไหมแล้วนางก็ลักกินไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแล้วที่สำคัญก็คือ ทุกคนกล่องที่3นางแอบไปซื้อมาอีกกล่องหนึ่งทุกคนเพราะว่านางเห็นบูมกินแล้วนางก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคนางก็เลยแบบแกะกิน1กล่องแล้วนางก็แอบไปซื้อมาอีก1กล่องสรุปว่าบูมมี Osene ตั้งอยู่ที่บ้าน3กล่องทุกคนงงมากก็คือมาสรุปผลแล้วละกันว่าบูมกิน Osene ไปนะครับจะรู้สึกว่าเนี่ยบูมยกขึ้นมาเนี่ยกลิ่นที่บูมบอกหอมๆอ่ะมันยังอยู่เนี่ยคือกลิ่นอาหารเสริมของเขาหอมมากคือแค่ยังไม่ได้กินอ่ะเรายังรู้สึกเลยว่ากลิ่นที่มาจากเม็ดแคปซูลหอมมากถ้าใครไม่เชื่อนะลองซื้อไปสักกล่องหนึ่งดมแค่เม็ดแคปซูลก็จะรู้แล้วว่าบูมอ่ะไม่ได้โกหกแล้วพอบูมกินไประยะเวลาหนึ่งอย่างที่บูมบอกว่าบูมน้ำหนักตัวน้อยมากแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องกลิ่นเท่าไหร่กลิ่นเดียวที่บูมเคยบอกว่าบูมอ่ะชอบกินของแรงๆกินจัดๆอะไรเงี้ยแล้วเวลาบูมกินไปอ่ะมันจะมีความละอุในกระเพาะนึกออกไหมแล้วมันมีความเป็นแก๊สขึ้นมาเยอะมากมันทำให้เหมือนลมหายใจหรือว่ามีกลิ่นขึ้นมาในลำคอเหมือนแค่ feel แบบเป็นแก๊สอะทุกคนคือคนน่าจะนึกออกเวลาเรากินของแรงๆกินกระเทียมอะไรเงี้ยเราจะมีกลิ่นกระเทียมออกมาจากปากประมาณนั้นนะทุกคนแต่ว่าพอกินเข้าไปนานทันทีมันไม่ได้ยับยั้งกระเทียมที่แบบอยู่ละอุในปากเราตอนที่เรากินทันทีนะเพราะว่าอาหารเสริม Osene ตัวเนี้ยเขาไปช่วยดักจับกลิ่นภายในร่างกายแต่พอเรากินขึ้นไปใหม่ๆอ่ะกลิ่นที่มันติดอยู่ตามลิ้นตามฟันตามนู้นตามนี้อ่ะมันไม่ได้ดักจับได้ทันควันขนาดนั้นมันไปดักจับโดยการทำประมวลผลในร่างกายก็คือตัวสารแทนนินตัวสารแทนนินที่เราบอกไปอ่ะมันไปดักจับในร่างกายนะครับทุกคนประมาณนั้นคือมันทำให้วันที่2ของเราที่ควรที่จะมีกลิ่นละอุอ่ะมันไม่ละอุขึ้นมาก็คือกลิ่นในกระเพาะเราอ่ะมันดีขึ้นว่างั้นเถอะอันเนี้ยจากผลการทดลองของตัวบูมเองเลยแล้วก็พวกกลิ่นขับถ่ายจะบอกว่าบูมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องกลิ่นอึแต่ว่าบูมอ่ะกลิ่นฉี่อ่ะค่อนข้างมีกลิ่นแต่ช่วงหลังๆเนี่ยบูมรู้สึกว่าบูมไม่ค่อยได้กลิ่นฉี่ของตัวเองทุกคนอุ้ยเป็นการรีวิวที่แบบครบครันจริงๆเลยช่อง me saran นะทำไมพูดรีวิวหมดเปลือกขนาดถึงยันขี้ยันเยี่ยวแล้วนะทุกคน <laughs> คือนั่นแหละกลิ่นฉี่ของเรามันดีขึ้นมันไม่ได้มีความฉุนหรือไม่ได้มีความแรงเพราะว่าบูมเป็นคนที่กินอาหารเสริมเยอะแล้วยิ่งคนที่กินยาเยอะจะรู้ดีว่าถ้าเรากินยาเยอะกินนู่นกินนี่เยอะเราจะมีกลิ่นฉี่ที่แรงขึ้นมีสีฉี่ที่เข้มขึ้นใช่แต่ตัวเนี้ยนางมาช่วยทุเลาทำให้หนักเป็นเบาทำให้แบบบาปกรรมกลายเป็นความดีขึ้นอะไรประมาณนี้ทุกคนและอย่างที่บูมบอกว่าเขามีส่วนผสมของกูต้ากับวิตามินซีคือความกูต้ากับวิตามินซีเนี่ยแน่นอนว่ากินไปอ่ะมันก็จะช่วยให้ผิวเราดูดีขึ้นนู่นนี่นั่นขึ้นแน่นอนว่ามีไว้ให้ก็คือดีกว่าไม่มีเฮ้ยเรากินอาหารเสริมหนึ่งตัวเราได้ทั้งแบบเรื่องผิวด้วยได้ทั้งเรื่องกลิ่นด้วยนะครับทุกคนสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นหนักๆหรือกลิ่นแรงๆคิดว่าน่าจะต้องใช้ระยะเวลาในการกินอ่ะเยอะกว่านี้มากกว่านี้แล้วถามว่าถ้ากินไปกลิ่นจะกลับมาไหมซึ่งนับจากวันสุดท้ายที่เรากินไปอ่ะก็คือวันที่16ใช่ไหมบูมอ่ะยุนเว้นไปอีกอาทิตย์หนึ่งเลยนะถึงมาอัดคลิปปิดทุกคนเพราะว่าบูมอยากรู้ว่ากินไปอ่ะกลิ่นมันจะกลับมาไหมนะครับทุกคน7วันที่บูมผ่านมาเนี่ยบูมรู้สึกว่าก็ไม่ได้ทำให้บูมกลิ่นกลับมานะครับทุกคนแล้วบูมก็เลยลองไปหาไปศึกษามาเขาบอกว่าคือกลิ่นเขาอะในที่สุดอะพอผ่านไปนานๆอะกลิ่นมันก็จะกลับมาอยู่ดีเพราะว่าคือเราหยุดกินไปร่างกายเรามันก็ทำงานปกติเพราะเรายังใช้ชีวิตปกติกินอาหารปกตินู่นนี่นั่นปกติแต่เราไม่ได้กินตัวนี้เพื่อเขาไปดักจับกลิ่นแต่เขาก็จะไม่ได้กลับมาทันทีแบบว่าหยุดกินปุ๊บพรุ่งนี้กินกลับมาเลยขนาดนั้นไม่ใช่นะครับทุกคนมันมีระยะเวลาของเขามีช่องว่างของเขานั่นหมายความว่าเราสามารถกินแล้วก็พักก็ได้นะครับทุกคนหรือถ้าคนมีปัญหาเรื่องกินแรงๆก็สามารถกินได้ต่อเนื่องเหมือนกันเพราะว่า มันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติก็คือลูกพลัมดิบนะครับทุกคนอันนี้ไปหาข้อมูลมาเยอะมากบูมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องแปลกใหม่ของใครหลายๆคนแล้วก็มันเป็นเรื่องแปลกใหม่ของบูมเองเหมือนกันนะครับทุกคนหลายๆคนอ่ะมักจะมีคำถามมาเสมอว่าพี่คะถ้าเป็นอย่างนี้เป็นยังไงน้องบูมถ้ากินแล้วเป็นอย่างนี้มันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนบูมก็เลยพยายามหาข้อมูลให้ทุกคนได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้เลยแล้วก็เขาบอกว่าถ้าคนที่มีน้ำหนักตัวเกิน70กิโลกรัมแนะนำให้ทานวันละ2เม็ดต่อวันแต่ว่าไม่ส่งผลเสียต่อร่างกายนะครับทุกคนเพราะว่ามัน balance กับตัวน้ำหนักตัวของเราแต่อย่างบูมมันน้ำหนักตัวไม่ได้เยอะถึง70กิโลกรัมก็แค่1เม็ดก็พอนะครับทุกคนเห็นผลแล้วและสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับทุกคนจะบอกว่าบูมอยู่ในเพจเขาแล้วก็ติดตามในเพจเขาตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับทุกคนแล้วล่าสุดบูมเห็นเขาอะมีแจกซองด้วยนั่นคือเหตุผลที่บูมไปซื้ออีกกล่องมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับทุกคนถ้ายังไงก็ลองไปติดตามในเพจเขาดูนะครับเพราะมันจะมีโปรโมชั่นหรือว่ามีแบบพวกกิจกรรมแจกนู้นแจกนี้นะครับทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทุกคนจะบอกว่าตัวนี้อาจซื้อได้ที่Watsonsเลยนะครับทุกคนคือหาซื้อง่ายมากโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับการลองผลิตภัณฑ์ตัว Osene ตัวนี้นะครับทุกคนประมาณนี้ถ้าใครลองกินแล้วหรือใครเคยกินอยู่แล้วนะครับทุกคนหรือมีน้ำหนักตัวมากกว่านี้หรือกินไปใช้ระยะเวลาหรือเห็นผลเรื่องอื่นๆนะครับทุกคนสำหรับคนที่มีกินนะคอมเมนต์บอกหน่อยเพราะว่าคนอื่นอาจจะได้เห็นกันว่าเฮ้ยมันช่วยได้จริงๆหรือว่ามันส่งผลอะไรจริงๆแต่สิ่งแรกเลยที่ทุกคนต้องรู้คือถ้าซื้อไปปุ๊บแกะปุ๊บทุกคนจะรู้สึกเหมือนบูมเลยคือกลิ่นแคปซูลเขาหอมมากโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe channel นี้ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้บูมด้วยนะครับใครอยากให้ทำคลิปอะไรคลิปอะไรเป็นกระแสหรืออยากให้ลองอะไรนะครับทุกคนก็คอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย ตั้งเต็มบ้านไปหมดเลยทุกคนเยอะมาก